สวัสดีครับกิจกรรมสวดมนต์ความเปลี่ยนพาคกิ่งภัยรีพีหน่าชื่อเฟซบุ๊กเซฟเซฟหนึ่งสี่สครั้งที่18วันที่18บแปดพฤษภาคม68 บัดนี้วันที่18พฤษภาคม68เป็นวันที่18ข้าพเจ้ารัตนาชัยคงฤทธิ์ขอถวายเสียงสวดสายายพระสูตรพระปะริตตะละและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาีบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของเ้าเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสามาธิจดจ่อในอาคาระพยันชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหบทกับพระนรนัตอรหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพูททางพระกวนตังอธิวาเทมิ สวากาโตพระวตาธโมธรรมังนามสามิสุปัยปันโนพระวตโตทาบว่าสร้างโพสร้างขังมามิสสองบทบูชาพระภัยรีพินาสอรหังส nah ัมมาสัมพุทโธสุจิรังปาลินิพุโตผุ้เนหิทะระมาโนธานิปาละมีหิ จติสาติยาวาชีวังอหังพุทธังธรรมังสังคังสาราง,างขาโตปุเชมิละตะนตตะยังธรรมังจารามิโสธินา 3. บทสวดชุมนุมเทวดาสามัมนตาจาักกวาเลสุอันตาขันชันตุเทวดาสัทธธรรมังมุนิราชันสาสุนันตุสักขะโมขะทางสาเคกาเมจะรูเปคีลิสิ คาราะตะเถจันตะลิเควิมาเนธีปะรัทเถจาคาเมตยุวนาคะหะเนเคหะวัตถุเคเต,เตภุมมาจายนตุเทวาขาราถาวาคาราะระวิละเมยยักาขาคัน <c oughs> ยักาขาคันทัพพระนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจันนัง สาธะโวเมสุนันตุธรรม,มสวาณาราโอายัมภะพันตาธรรม,มสวาณาราโอายัมภะพันตาธรรม,มสวาณาราโอายามภะพันตาสี่บสาวปุภาคะ นะมะการนะโมต,าาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมต,าาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัะห้าบทสวดไตรสรณะคมนะปาฐะ พุทธังสารนังคชฉามีธรรมังสารนังคชฉามีสังฆังสารนังคชฉามีทุติยมปีพุทธังสารนังคชฉามีทุติยมปีธรรมังสารนังคชฉามีทุติยมปีสังฆังสารนังคชฉามีตาติยมปีพุทธังสารนังคชฉามีตาติยมปีธรรมังสารนังคชฉามีตาติยมปีสังฆังสารนังคชฉามีหกบทสวดสัต ตัก,กิริยาคาถานัตถิเมสรัณังอันนังคุโธเมสรนณังวังเอเตนะสัจจาวันเทนะโสติเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรัณังอันนังธรรมโมเมสรนณังวังเอเตนะสัจจาวันเทนะโสติเมหนตุสัพพทานัตถิเมสารัณังอันนังสังคมเมสรัณังวังเอเตนะสัจจาวันเชนะโสติเมหนตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติบทสวดติละตะนะปะนามะคาถาพุทธังนะเมรัตะนะภูตะสะลีละจิตังธรรมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังเขสังคังนะเมรัตนะภูตะสุสีละจิติเอตังนะเมติละตนะนังละตนัตตะ ยะ่ะหางสัมมาสัมโมสลิตะวัตถุวิเศณภูตังอัญโยยานุกตะคุณโยขะวะสัปะวะัตตังอส,สุมิตยัมิปิตะเทวะยะถาทิทันเถเอกังวินาตะทิตะเลสะมะสัมภเวนะโลเกสกะทาจิจะกิเลนจ ปาตุภูตังคัมพีละยางวิสัตยังอติทุกสัตถังวินยูหิปัติตะชะเนหิวิชัจระปูปังโลกะหิเกจิเกเกะปัตตุประรัพะนียังเกสันจิสุทุวิธิทังคุณก,กายตายะนามหิเยวชะชะนตายะสุวิสุตัมปิมะสะมุ ปัส,สตังนะมะสิพุทธะปะสสะาาทานาังบุญดัติกานะมะสัมมุตมะบุญนะภูตังทุกขาปะมุตตะนะมุขขะสักนังขาตา,างปูชาละเหสุปะละมังอธิปูชะเนยยางนิมพานัสสัชิเกลิยายุปะสิปะปะปะนิสสะยัตถัง สัมมากิเลสะมะละโสทะสิทธิยาจะสาทสูหิอัตตกุสะเลหุปะเสวนียังปาเหหิจาปิสะละนังขะมะนียเมวะตัสะมมาหิตังติละตะนังสะละนังขะตามหะ รัตตนาทิวังขะนะสุนะมัส,สมานาปูเชมะจาปิสาสะตังสุปะสันจะจิตตาสัทธานุป,ปาลิจลิยาสัทารตาจาบุญเนนะสัทธสุก,กเตนะสุขีพระเวพระเวมุเตเชนะตัสาจะสัทธาปิสุวัติโหนตุโยเจทะ ธรรมวิญยามหีปามาณภูโตโลกุตตะลาภิสะมโยนิยโตสุโฉชังตัดโสปนิสสะย,ยะจยายะอัยมปิโหนตุวัตถุตะเยปะริติโตสุปัสาทะกาโลแ นะมะกาลสิทธิคาถาโยจักขุมามูหะมะลาปะทโทสามังวะพุทธโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจัยันโตาปาเสสิเขมังชะนะตังวิเนยังพุทธังวันตังสิละสารมามิโลกัสนาทัต,ตะวินายัตตตันเตยะสาเตชะยะสิทธิโหนตุ สัพพตรายาจะวินาศาเมนตุธรรมโมชโยวิยะตัสสัตถุทัดเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมทะรัตสะทาลีสาตาวะโหสันติกะโลสุจินโนธรรม,มังวะลังตังสิรกษา,ามามิโมหัปะถาลังอุปะสันตะถานัง ตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตาราจาวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสะปาปูปกิเลสะเชตาสันโตสยังสันนิโยชกโกจะ สวาขาตัมธรรมังวิถีตังกะโรติสังคังรัตนังสิลสานมามีพุทธานุพุทธังสัมมะสีละทิทิงตันเตชะสาเตชะยาสิทธิโหนตุสัพพันตะราจะวินาสะเมนตุ 9. บทสวด นะโมการัตถาถา,านะโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธ,ธสัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมัธรรมัสสะสวาขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีมมาาละติโตนะโมโอมาตยารัตถสัพพตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสตัสสวัตถุย ยะสปินะโมกาลัมปะพาเวนะวิคันฉันตุอุปทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิขนตุสัพพทานะโมกาลันสะเตเชนะวิทิมิโหมิเตชวา ขอพักเบรคครับจบบทที่เก้า